Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
ดีใจที่ได้มาเจอกับทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับเจนและ Jane Story ช่วงเวลาที่เราอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยกัน ถึงเรื่องราวเล็กๆที่เราต่างเจอในระหว่างทาง และลองหามุมมองดีๆจากมันไปด้วยกันค่ะ เราล้วนเคยถูกให้เกียรติและลืมที่จะให้เกียรติคนอื่นในบางครั้งด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่สำคัญในชีวิตคนเราอะค่ะ มันมีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะให้ค่ากับอะไรมากกว่ากัน แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคน แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะมองข้าม และบางครั้งไม่เห็นค่ามันนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ เราหมายถึงว่าทุกๆความสัมพันธ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนแบบแฟน คนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนในที่ทำงาน เจ้านายลูกน้อง หรือแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์ของพ่อค้าแล้วก็ลูกค้าค่ะ เจนมองว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์หมดเลย บางคนอาจจะบอกว่ามันก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรอก จะต้องไปแคร์ทำไมอะ แต่ว่าสังเกตสิคะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดี เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันแฮปปี้จังเลยอะ ตรงนี้มันคือที่ของเรา แล้วเราก็อยากจะอยู่ตรงนี้นานๆ ทุกคนคิดว่าสิ่งไหนคะที่จะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีได้ ถ้าให้เจนตอบในมุมมองของเจนนะคะ เจนมองว่ามันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ โดยมุมมองส่วนตัวแล้วเนี่ย เจนมองว่ามันสำคัญมาก ขอเน้นว่ามากเลย เพราะว่าหลายๆครั้งที่ความสัมพันธ์มันพัง มันจบลง มันจบลงไม่สวยเนี่ย เพราะว่าเราไม่ให้เกียรติกัน เรามักจะถูกพูดจา ดูถูก นินทา บูลลี่ การโกหกซึ่งกันและกัน การโกงกัน การด่ากัน การวิจารณ์เขาลับหลัง หรือแม้แต่การกระทำที่ในบางครั้งมันไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่อะค่ะ ไม่ควรทำในสังคม ไม่ควรทำนอกบ้าน เพราะว่าบางทีมันเกิดจากพื้นฐานของการที่เราอะค่ะ ไม่เคารพ แล้วก็ไม่ให้เกียรติผู้อื่น ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราก็เลยทำพฤติกรรมที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ย บ่อย บ่อย ลืมตัว จนท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์มันพังลงไป กว่าเราจะโตมาเนี่ย เจนเชื่อว่าเราคงผ่านประสบการณ์ การถูกให้เกียรติ และบางครั้งลืมที่จะให้เกียรติคนอื่นด้วยเช่นกัน ช่วงนี้อยากให้ทุกคนลองคิดตามนะคะว่าเราเคยทำแบบนี้ หรือเราเคยโดนกระทำแบบนี้หรือเปล่า เราเป็นเพื่อนที่เอาเพื่อนไปนินทาลับหลังหรือเปล่า หรือเราเคยถูกเพื่อนเอาไปนินทาลับหลังหรือเปล่า แล้วพอมารู้ทีหลังอะค่ะ เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือความสัมพันธ์นั้นมันจบลงนะคะ แล้วก็มักจะจบลงแบบไม่สวยด้วย เราเป็นพ่อแม่ที่ไม่เคารพการตัดสินใจของลูกเลยหรือเปล่า เพราะเราคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มาก่อน เราอาบน้ำร้อนมาก่อน เราจึงไม่ฟังไม่เคารพความคิดเห็นของเขาเลยหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นตัวลูกเองที่เราเอาแต่เถียงพ่อแม่ หรือพูดจารุนแรงกับพ่อแม่ในหลายๆครั้งเลยหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นเจ้านายที่เรามีเรื่องซีเรียสเรื่องอารมณ์เสียอะไรมาก็ไม่รู้แล้ว จัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วก็เอามาอารมณ์เสียใส่ลูกน้องหรือเปล่า ตวาดตะคอก ทำกับเหมือนเขาว่าเป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง เหมือนเขาไม่ใช่คนเลยหรือเปล่า มีงานวิจัยบอกไว้ด้วยนะคะว่า การที่ลูกน้องพนักงานเนี่ยเขาได้รับการยอมรับและได้รับการให้เกียรติจากเจ้านายเนี่ย เขาจะสามารถทำงานได้ดี แล้วก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ด้วย นอกจากนั้นเขายังจะรู้สึกว่าเขามีความอดทนมากขึ้น และเขาก็มีความซื่อสัตย์กับองค์กรมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ ในบางครั้งค่ะ เราเป็นแฟนที่ชอบทำเสียงดัง ข่ม หรือว่าพูดจาไม่ให้เกียรติแฟนตัวเองต่อหน้าคนอื่นหรือเปล่าคะ อันนี้เจนเจอบ่อยมากๆเลยในวงสนทนาบางครั้งคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่แฟนเราเขาเสียหน้าและเสียใจนะคะ หรือว่าเราแซวเพื่อนของเรา เพราะเรามองว่ามันเป็นเรื่องตลกในวงสนทนาหรือเปล่า เราคิดว่าเนี่ยมันคือเรื่องโจ๊ก เราจะบูลลี่เพื่อน ว่ายังไงก็ได้ เอ้ย อ้วนจังเลย เฮ้ย ทำไมไม่ไม่มีแฟนสักที แต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนเราเขาอาจจะไม่ได้ตลกกับมุกนั้นของเราก็ได้นะคะ และสุดท้ายเขาก็อาจจะมานั่งเสียใจทีหลังด้วยซ้ำ หรือว่าเราชอบบูลลี่วิจารณ์คนอื่นในสังคมโซเชียล ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง โดยที่เราไม่มีข้อมูลอะไรจริงๆเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าเราเผลอที่จะเป็นผู้ใช้บริการที่ชอบเหวี่ยงใส่พนักงานบริการ เพราะว่าเราอยากได้ในบริการในสิ่งที่เราต้องการ แล้วในบางครั้งเขาอาจจะทำไม่ได้ดั่งใจเราหรือเปล่า หรือว่าข้อนี้ค่ะ ใกล้ตัวเรามากๆ เราเป็นคนหนึ่งที่มีเงินและดูถูกคนอื่น ทำตัวเหมือนคนเราไม่เท่าเทียมกันหรือเปล่า ซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเจออะไรทำนองนี้แน่ๆเลยค่ะ เรามองคนที่ภายนอกมองว่าเขาก็เป็นแค่พนักงานรักษาความปลอดภัย เป็นแม่บ้านคนนึง แล้วเราก็พูดจาไม่ดีกับเขาหรือเปล่า หรือในช่วงนี้นะคะ ใน สังคม privilege คุณคิดว่าคุณเหนือกว่าคนอื่น ก็เลยมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นสวยกว่าละ รวยกว่า มีหน้าที่การงานที่ดีกว่า มีตำแหน่งที่ดีกว่า และจะสามารถทำอะไรยังไงกับคนอื่นก็ได้ โดยไม่รู้สึกว่ามันผิดเลยไหม แต่เชื่อไหมคะว่า จริงๆแล้วอะค่ะ ไม่ว่าเราจะเรียนสูงแค่ไหน เราจะมีเงินเยอะแค่ไหน เราจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีแค่ไหน มันอาจจะไม่ได้บอกก็ได้นะคะว่าเราเป็นคนมีเกียรติ แต่สิ่งที่จะบอกได้ดีที่สุดเลยเนี่ย นั่นก็คือการกระทำของเรา การปฏิบัติของเราที่เราปฏิบัติต่อคนอื่น อย่างเจนเนี่ยนะคะ ก็เป็นแค่ลูกชาวนาคนหนึ่ง คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าลูกชาวนาไหมคะ ได้ยินแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เราเองก็เป็น แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพ เชื่อไหมคะว่าในบางครั้งการเป็นลูกชาวนาของเราเนี่ยมันทำให้ หลายๆ ครั้งเรารับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างของการไม่ให้เกียรติกัน เฮ้ย เรากลายเป็นแค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง เราอาจจะถูกมองแบบเหยียดๆในบางครั้งด้วยหรือเปล่า เพียงแค่เพราะว่า อ๋อ ก็เราแค่เป็นชาวนาคนหนึ่งแค่นั้นเอง แต่ว่าเราก็เป็นชาวลูกชาวนาที่เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกับทุกๆคนเลย เราเคยอยู่ในสถานการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างอึดอัดใจเหมือนกัน คือว่าเราอะค่ะได้ยินเรื่องนึงจากการสนทนาสนทนานึง มันมีใจความประมาณว่าอ๋อมีผู้ชายคนนึงนะคะ ที่เขาน่าจะมีฐานะมีเงินนี่แหละ อือหือ คบกับผู้หญิงคนนึง ซึ่ง ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นลูกชาวนา จากนั้นเนี่ยก็มีเสียงนึงค่ะดังขึ้นว่า อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็ต้องชอบผู้ชายคนนี้สิ เออ เพราะว่า ฝ่ายหญิงอ่ะ เขาเป็นแค่ลูกชาวนา เราก็แอบตกใจกับความคิดนั้นนะคะ แล้วเราก็คิดว่า อ้าว แล้วเป็นลูกชาวนามันผิดตรงไหนหรอ มัน เป็นยังไงหรอ จะมีแฟนดีๆไม่ได้หรอ หรือว่าการที่ผู้หญิงคนนั้นคบกับผู้ชายคนนี้ เพราะว่าเหมือนเขาไปจับผู้ชายคนนั้นหรอ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราคิดได้จากบทสนทนานั้นนะคะ แต่เราก็ปล่อยผ่านไป ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่มันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราวนกลับมาคิดอีก นั่นก็คือเรื่องของดราม่าที่สุดแสนจะดังมากๆ ที่เพิ่งผ่านมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของ การเหยียดคนอีสาน คือเราก็แอบตามข่าวอยู่เนอะ แล้วเราก็ได้ไปฟัง บทสนทนาที่เขาพูดอะ คือมันรุนแรงมากๆจน จนเราร้องดังมากๆเราตกใจกับคำพูดเหล่านั้นมากแล้วเราก็ตั้งคำถามว่า เอ้ยทำไมเขาถึงพูดแบบนี้อ่ะ ทำไมเขาถึงไม่ให้เกียรติคนอื่นเลยเขาต้องเป็นคนแบบไหนโตมาแบบไหนกัน อืมเกิดคำถามว่าทำไมทำไมมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งในบางคนนะคะเขาอาจจะเก็บคำพูดคนอื่นมาคิดจนเสียใจจนน้อยเนื้อต่ำใจ จนรู้สึกว่าชีวิตมันมีปมด้อยแต่เจนอยากจะบอกนะคะว่า บางครั้งเราไม่ต้องตั้งคำถาม ว่าทำไมก็ได้ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นมันอาจจะไม่มีเหตุผลมันอาจจะไม่มีสาเหตุอะไรมายืนยันได้เลยแต่คำตอบอะค่ะมันก็คือว่า ก็นั่นน่ะมันเป็นนิสัยของเขา มันเป็นทัศนคติที่มันฝังลึกอยู่ในตัวเขา เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ต่อให้เราทำไมทำไมแล้วหาคำตอบได้แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่า คนที่เขาเป็นแบบนั้นน่ะ เขาก็ยังจะมีนิสัยแบบนั้นอยู่ ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติว่า มันอยู่ในปริมาณที่เราพอจะรับได้หรือเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเขาได้เนี่ย ก็อยู่ไปนะคะ แค่ฟังแล้วก็ปล่อยผ่านแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ไหวอ่ะมันรู้สึกแย่มากๆมันรู้สึกเสียใจในทุกๆวันเลย เราแค่เดินออกมาเพื่อให้เกียรติกับความรู้สึกของตัวเราเองก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องทนอยู่ตรงนั้นก็ได้นะคะ หรือถ้าในบางครั้งมันมีเหตุผลจำเป็นที่เราจะต้องอยู่จริงๆเราลองบอกกับตัวเองแบบนี้ก็ได้นะคะว่าต่อให้คนอื่นเขาไม่ให้เกียรติเรามากแค่ไหนก็ตาม แต่เราอ่ะก็ต้องให้เกียรติตัวเราเองนะ ซึ่งบางครั้งการถูกไม่ให้เกียรติอะค่ะมันก็อาจจะมีข้อดีบางมุมของมันอยู่ก็ได้นะคะ ในบางคนที่พูดจาหรือกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเชิงก็ไม่ให้เกียรติเราอะ มันเป็นเหมือนกระดาษกรองที่ ช่วยกรองความสัมพันธ์ให้เราว่า คนไหนที่มันสะอาดพอกับเรา ที่พอที่จะเดินไปต่อในชีวิตของเราได้ แต่คนไหนที่ ไม่ผ่านกระดาษกรองจริงๆอะก็ทิ้งเขาไว้แบบนั้นก็ได้นะคะไม่ต้องให้เขาเดินเข้ามาในชีวิตของเราก็ได้ ไม่ว่าเราจะเป็นลูกใครทำอาชีพอะไร มีเงินเท่าไหน เรามีคุณค่าหมดเลยนะคะ แล้วเราก็คู่ควรที่จะได้รับการให้เกียรติด้วยแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าเราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องลดคุณค่า ของตัวเองเพราะคำพูดของคนอื่น เพราะว่าคำพูดเหล่านั้นนะคะ มันไม่ได้บอกว่าเราเป็นยังไง แต่มันบอกว่าเขาเป็นคนยังไงต่างหาก สุดท้ายนะคะเรื่องราวที่เจน เล่ามาเนี่ยมันก็เป็นเพียงประสบการณ์เจนเป็นมุมมองของเจน ด้านหนึ่งเท่านั้น ถ้า ไปทำให้ทุกๆคนไม่พอใจ หรือรู้สึกไม่ดีเนี่ย ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะ แต่ลึกๆแล้วก็แอบหวังว่าจะมี ใครบางคนที่คิดเหมือนกับเจน แล้วก็สามารถ เอาไอ้สิ่งต่างๆเนี้ยไปเป็นกำลังใจให้ตัวเอง ในระหว่างทางได้นะคะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android